ต่อไป u ของเราคือ x กำลังสองลบ 2x บวก 1 เราจะหา du ดำเนินการเช่นเดียวกัน จาก u เท่ากับ x กำลังสองลบ 2x บวก 1 จะได้ du คือ d x กำลังสองลบ 2x บวก 1 dx กำลังสองลบ 2x บวก 1 สามารถกระจายออกมาได้เป็นอะไรคะ dx กำลังสองลบ d 2x บวก d 1 u ในที่นี้คือ x กำลังสองลบ 2x บวก 1 diff x กำลังสองก็คือ diff u diff x กำลัง n ได้ n x กำลัง n ลบ 1 dx d 2x ได้ 2 dx d 1เป็น 0 เพราะฉะนั้นได้ 2x กำลัง 1 dx ลบ 2 dx dx เป็นตัวประกอบ หรือเป็นตัวที่ซ้ำกัน นำ dx ออกมา พจน์แรกก็จะเหลือ 2x พจน์หลังก็จะเหลือลบ 2 เพราะฉะนั้น differential ของ u หรือ differential ของ x กำลังสองลบ 2x บวก 1 จึงได้เป็น 2x ลบ 2 dx นักศึกษาลองทำดูนะคะ เรากำหนดให้ u กำหนดให้ u คือ ln 2x จงหา du จงหา du นะคะ du จะได้เป็นอะไร เมื่อ u คือ ln 2x diff ln u diff log ธรรมชาติ diff ln u ได้เศษ1ส่วน u du เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ u เท่ากับ ln 2x <coughs> เราจะได้ du เป็น d ln 2x ตัว u ก็คือ 2x เพราะฉะนั้นก็ได้เป็น 1 ส่วน 2x d 2x by dx โอ้ผิดนะคะ เห็นไหมผิดแล้ว ไม่มีตัวเทียบใช่ไหมคะ งั้นไม่มี by dx เห็นไหมคะว่าเราจะหลง ระหว่าง differential หรือค่าเชิงอนุพันธ์กับอนุพันธ์ 1ส่วน 2x d 2x ก็ได้เป็น 2 dx 2หาร 2 ได้ 1 ก็จะเหลือเศษ 1 ส่วน x dx u คืออะไร u คือ ln 2x เพราะฉะนั้น differential ของ ln 2x ได้เศษ 1 ส่วน x dx ต่อไปนะคะ อันที่ 5 ให้ u คือ sin 2x จงหา du ดำเนินการเช่นเดิม จากสิ่งที่กำหนดให้ เราใส่ differential d ลงไปทั้งสองข้าง d cos u d sin u d sin u ได้อะไรคะ นักศึกษาจดก่อนนะคะ d sin u differential ของ sin ได้ cos เพราะฉะนั้น d sin u หรือ d sin 2x ก็ได้ cos 2x แล้วก็ d u คือ d 2x d 2x ได้ 2 dx 2 เป็นค่าคงที่เรามักนิยมเขียนเป็นตัวแรก ก็จะได้เป็น 2 cos 2x dx ให้ u คือ cos 3x บวก 5 จงหา du cos 3x บวก 5 ตอนนี้ u คืออะไร u คือ 3x เพราะหลัง cos มีวงเล็บเอาไว้ cos เป็น cos ของ 3x ส่วนบวก 5 นั้นมาบวกกับ cos 3x เป็นค่าคงที่ Du ของเรา ใช้สูตร ดิฟผลบวกซะก่อน กระจายออกมา ได้เป็น d cos 3x บวก d5 d cos u ได้ ลบ sin u du ในที่นี้ u ของเราหมายถึง 3x เพราะฉะนั้นก็ได้ลบ sin 3x d 3x บวก 0 d 3x ได้ 3 dx ดังนั้น du ของเราจึงได้เป็นลบ3 sin 3x dx ข้อต่อไป ให้ u คือแทน 4x จงหา du <coughs> จาก u เท่ากับแทน 4x เราจะได้ du คือ d แทน 4x ใส่ d ลงไปทั้งสองข้าง differential ของแทน u ได้ เซกกำลังสอง u du u ในที่นี้คือ 4x เพราะฉะนั้นดิฟแทน ได้เซกกำลังสอง 4x d 4x d 4x ได้ 4 dx นะได้เซกกำลังสองของ 4x คูณ 4 dx ก็ได้เป็น 4 เซกกำลังสองของ 4x dx พอจะมองเห็นไหมคะว่า differential เพียงแต่ เราไม่ใส่ตัวเทียบลงไป เพราะฉะนั้นก็จะติดตัว d เอาไว้ ตัวอย่าง กำหนด w คือ ln sec x บวก tan x จงหา dw เป็น ln sec x บวก tan x นะคะ เพราะฉะนั้น dw คือ d ln ของ sec x บวก tan x จดลงไปนะคะ ตอนนี้ u คืออะไร ln u u คือ sec x บวก tan x เพราะฉะนั้น differential ของ ln sec x บวก tan x ได้ 1 ส่วน u คือ 1 ส่วน sec x บวก tan x แล้วก็ diff u u คือ sec x บวก tan x ได้เป็น 1 ส่วน sec x บวก tan x อันนี้ 1 ส่วน u du d sec x บวก tan x 1 ส่วน sec x บวก tan x diff sec x บวก tan x กระจายออกมาได้เป็น diff sec x บวก diff tan x diff sec x บวก diff tan x d sec x ได้อะไร d sec x ได้ sec x tan x dx differential ของ sec x ได้ sec x tan x dx differential ของ tan x differential ของ tan x ได้ sec กำลัง 2x dx ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย sec x บวก tan x